ครับกราบสวัสดีครับมาปะกับผม ป้อมคนหลังคันนะครับติดตามได้ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ เรามา ปะบรรยากาศของการขุดกวางกอกนะครับ ตีข้างสวนยางของผมเองนะครับ นี่คือสวนยางของผมครับ นะครับ วันนี้เรามาขุดกวางกอกกันครับ บรรยากาศวันนี้ เอฟ ซี ลูกแจ้งแสนมาครับ เอามอไซค์ขี่หลังรถมาตัวเปิ้นว่าอยากมาขุดกวางกอกครับจัดให้ครับมาขุดกวางกอกด้วยกันครับ กวางกอกก็อยู่ต้นใดก็อยู่เก้าบักกอกนะครับ นี่ครับ ก็บักไก่จากหมู่บ้านครับก็ บ่ต้องขึ้นดอยร้อยห้วยครับลงรถ ข้างถนนเซ็ตก็เดินเข้ามาหาต้นกอกเลยครับบักไก่ครับ นี่ครับเดินมานิดเดียวเองเองครับถึงแน่นอนครับ ก็เป็นสวนของผมเองครับ นะครับ นี่ครับมาเจอต้นกอกแล้วครับ ต้นบักกอกครับ นี่ครับต้นกอกอยู่ข้างหน้าครับต้นใหญ่ๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาขุดกันครับ จะเจอกวางกอกกี่ตัวครับเนาะ เนี่ยครับ มาอยู่ใต้ต้นกอกก็ อย่างแรกก็ที่เจอก็หน่วยกอกครับ นี่ครับหน่วยกอกตกนี่ครับ ใส่น้ำพริกตาแดงครับนอ นี่ครับหู หูกวางครับ นี่ครับ นี่ครับ
โอ้เนาะ ว้าว
นี่กวางกอกครับ
ตายแล้ว
ตายแล้วครับ ครับเดี๋ยวมาชมกันนอ ครับอย่างไรก็คือทำการขุดครับ อย่าให้หูหายครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหูหายกวางก็หายครับ เลิกอะไรครับ
รู้สึกมันจะลึกนะครับผม
นะครับ
สองท่วมครับ
ลูกแจ้งแสนมาขุดกวางกอกตีด้อยหลวงวะครับ
อ่าถ้าสองท่วมนี่ สองท่วมนี่ก็
อยู่บ้านห้วยไหล
สองท่วมนี่ก็
ตำบลปงน้อยอำเภอดอยหลวงครับ มีกวางกอกเหมือนกันครับ
ครับนะครับ
ครับกวาง กวางกอกตัวแรก
ลองกอไปเลยครับผมเห็นไหมเขียนเขียน
ว่าเราอะครับ
เริ่มตี เริ่มตี
ต้องเอาเสียมเซาะเซาะเซาะครับ
ปล่อยปล่อยจะไปห้าว
มันกินหากกอกครับกวางกอกเนี่ยนะ
จะไปห้าว
ตัวผู้ตัวแม่ครับ
ครับเนอ
สี่ออกมาเลยนะ
มาแล้วครับ
นะครับ
ครับตัวแรกครับตัวผู้ครับ
กอกตัวแรกครับผม
ครับ
ครับนี่เปิดก็มาอัดขินกันคีบจนกันครับ <laughs> ขุดกวางกอกครับ
คลิปมือสมัครเล่น
มีมีมีตัวแม่ครับ
แบบนี้แหละครับ
นะครับตัวผู้ครับ ตัวผู้มีนอครับนอด้านล่างครับสังเกตครับ นะครับ
อ๋อมีนอ โอเค
เดี๋ยวมาชมตัวต่อไปครับ
นี่ครับ ปุ้งปื้งเลยมาหน่อย ไม่ใช่ได้เบิกมดแบบนี้ป่ะ ไหน เนี่ย วันให้
กล้าอะไรกล้าพี่
เจ้าเจ้าต้องบนลงอ่ะ
อืมอืมอืมเว้ย เนี่ย โอ้
เนาะ
โอ้ไปเลยปุ่นปุ่น
เออแม่
เออมันหนีเข้าในแล้ว
หัว หมุนแม่
โอ้จะแรกนี่ใครได้นี่
ตัวแม่มป้าเนาะ
ใครได้
ได้กับตัวปูเนาะ
ห่างเนี่ยห่างเนี่ย ปุ้งเขาเนี่ย
เดี๋ยวนะเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนออก
ป้าพงใหญ่ๆแค้นไง นี่ครับ
ห่างงอนเนี่ยเนี่ยห่างงอนเลย
ได้มาสามตัวครับเป็นปูหมดเลยครับ เดี๋ยวซ่อหาตัวแม่กันครับ พุดครับคนพุดก็อิด
เห็นไหม
ว่าไปเลย
นี่ครับเอามาดูสภาพของต้นกอกที่โดนคุดนะครับ <laughs> พุนเลยครับ <laughs> คุดแตะคุดว่าครับนะครับจะคุดเอาหักแก้วอะครับ
อยู่ในแล้วกะเข้าในแล้วกะ
ตัวบ่าเนี่ย
เนี่ยอย่างนั้นน่ะ
นะครับ
ไปไหนวะ
คำมาคอมเมนต์กันครับคุดกวางกอกครับ ได้มาอยู่ประมาณ นี่
จ้างออกมา
หลายตัวอยู่ครับ นะครับ
ไหน
ได้กับตัวปู้ครับตัวแม่ยังได้สักตัวเลยครับ
มันจะมีนะเริ่มลงเป็นหูใจมาแล้ว
หัว
ลาดครับ
จ้า
ลาด มาละ
แม่ละแม่ละ
ลาด
เลิกๆกันนะ
ริด เปิดหน้ามัน
อันนี้มือแย่
เปิดหน้ามันตัวจะได้ จก
ตกเลย
ลองลอง โอ้ยงูสิงย้อนเลย
เจอกันเจอกัน
จะมีอย่าง เรียกว่า มีอย่างนะ
ลงก็
หืม
ต้นไม้ครับเนี่ยพุดกับป้าเลยครับโอ้
เนี่ยขอโทษมันนะ
โดนสปีกกันนี่
มาสุดมัน
นะครับ ขุดมากับป้าแล้วครับ
มันล้นแล้ว
มันปุ่มยังไง
ตัวนี้น่าจะขุดง่ายหน่อยครับ
เอามาก่อนจ้ะ
เด็กนี่เนี่ย นี่มัน โอ้หลังเลย
เนี่ย
มีศัตรูตัวนั้นอยู่เนี่ย
โอ้ผ่านแล้วจะได้ก็ผ่านแล้ว ได้ครบ
เงาละเฮ้ย
เนี่ยเนี่ยเนาะ
ได้ครบ
ไอ้นี่ผมควัดเอาตัวมันจะได้ตัวนึง
นะครับได้ตัวแล้วครับ ได้ตัวปู้ครับวันนี้มีตัวแม่เลยครับ
มันยิงมาตัวเนี่ย ใช่ตัวแม่ โอ้ยในตัวตัว
ครับนี่ก็
ว่ามีหลังลูกดินมั้นะ
นี่ก็เป็นต้นไม้ที่เขามาขุดครับอ่าจากเก้าน้อยน้อยป้าง่ายน้อยวะกี่เก้าใหญ่ล่ำ
มันมีตัวนักนี่
มีล็อกเนี่ยจะไปหาเนี่ย นี่นะ
กระถมหูนะ
เดี๋ยวปล่อยเอาปล่อยในเกิบนี่เด้อ
อยู่ลึกลึกว่ะ
นะครับคุดแตะคุดว่าครับ
ครับผม
เก้าเมื่อกี้นี่เก้าใหญ่ใหญ่ครับคุดเปิ่นหาแก้วพุดก้นพุดแล้วครับ
แม่
นะครับได้มาตัวแล้วครับ
เป็นไงเฮ้ย
คนตัวใหญ่โคตรอ่ะ
อ่าตัวใหญ่เลยครับนี่บิ๊กไซเลยนี่ครับ
กูทำหน่อยเจ้านี่จะตายไง
คุดและกระถมเพื่อเปิดแหครับเดี๋ยวเจ้าของ เจ้าของตีให้เปิ่นจะเดือดร้อนครับ
เชือกอ่ะ
ล่วงกวางกันนะตอนนี้ฟังเหรอ
คุด
หมดละ
ครับต้นนี้คุดแป๊บเดียวได้หลายตัวเลยครับ
อืม
นี่
มาไม่มาไม่ได้
นี่กวางเกิบ
เดี๋ยวไปดูดูต้นต่อไปครับไปเรื่อยๆครับวันนี้ เปลี่ยนกันเข้าเปลี่ยนกันออกครับคุด
นี่ฟังครับนี่ฟังครับตามบ่าเรื่องมีมือควางกับ
ครับนี่ก็เก้ากอกครับ
โอ้โหเขามองทีทำ
ข้างหน้าก็มีครับ
โดน
โอ้โหเฮ้ยมือยืดไปแต่เติมอยู่นี่
นี่นี่
เดี๋ยวจะไป ผมจะได้ปล่อยชักหัวไปทุบก็ไม่นะ
นะครับขบกน้ำก่อนเอาเสียมตามครับ
ไม่ใช่เนาะ
ซ้าย เป็นไงหน่อย
ปึ๊กปึ๊ก
นะครับเจอตัวแล้วครับ ไหนขอดูแล้วครับ แหม มือควักก็ได้ก็
เห็นนะครับ
ครับเจอตัวครับโอ้นี่ได้กระตัวปู้ครับ
อยู่ก่อนเฮ้ย
นะครับตัวใหญ่มากเลยครับ
ไม่เลย
ตัวใหญ่เนาะ
ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ดูเขายาวครับตัวนี้ครับ ครับ
เดี๋ยวจะลอกละ
กองกอกนี่ก็สามารถ เอามาจนได้ครับ นะครับ
เป็นแหล่งของโปรตีน
ครับเอามา
อันนี้ได้กี่ตัวแล้วกี่ตัวแล้ว
เอามาจนกันได้ครับกองกอกนี่
โอ้นี่หมดลง
มีวิธีการจนนะครับกองกอกนี่
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย
โอ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้นี่เป็นแมงไงครับปลาสัตว์ประหลาดแถม
อะไรอ่ะ
เป็นดวงมันเนาะ
แล้ว
กินได้อยู่นะแต่กวางกอกนะครับ
นะครับ โอ้
ด้วงกอก
ดวงกองดวงกวาง
กวางกอก เอาฝังไว้ไหม
นะครับ ปลาสัตว์ประหลาดครับ แมงยำหัว
ของหายากครับเลยของอร่อยครับ
นะครับ
เดี๋ยวลองเปิดพิสดาร
ครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดพิสดารครับกินแมงเนี่ยครับ ใครจะเป็นผู้ที่กินนะครับเนาะเดี๋ยว
บ้านของบ้านอยู่ไกลก่อน
ครับ
มันคือแหล่งโปรตีน
ขุดไปขุดมากับป้าแหมตัวละ
ประมาณครับ
ไหน เนี่ยครับ โอ้วันนี้ได้กัดตัวปู้ครับ
ตอนนี้มันก็มาต้นไม้แล้วนะครับ
นะครับ
โอ้โหตัวปูมแล้ว